มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วเด้อ แนวทางหวยลาวครับแนวทางหวยลาว หลุดมาแล้วสองงวดแค่เฉียดเฉียดเนาะครับเนาะ แค่เฉียดเฉียดแค่เฉียดเฉียด วันนี้จะมาหาแนวงวดใหม่งวดวันที่ยี่สิบห้านะครับ สูตรนี้นะครับชอบตัวเดียวนะครับ ไม่ชอบหลายตัวครับถูกก็ไม่ถูกถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูก สูตรนี้ สูตรก็จะมีเจ็ด นะครับหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับ เท่ากับเจ็ด หลักพันบวกหลักหน่วยหลักหน่วยนะครับเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งครับ ยี่สิบสองนะครับสองนะครับ ออกหกหกเจ็ดสองออกหกหกเจ็ดสอง ครับเข้าเลยหกหกเจ็ดสอง งวดต่อมาก็ หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบ เดิมนะครับหกบวกหกได้สองบวกเจ็ดได้เก้า หลักพันบวกหลักหน่วยหลักหน่วยนะครับ หกบวกสองบวกสอง ได้สิบ บวกหนึ่งคงที่นะครับหนึ่งบวกคงที่นะครับ ก็จะได้หนึ่งนะครับเท่ากับเก้าหนึ่ง ผลออกก็คือเจ็ดสามหนึ่งเก้านะครับ ต่อมาก็จะเป็นงวดวันที่ยี่สิบห้านะครับงวดใหม่นะครับแนวทางนะครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับไม่ชอบก็ ผ่านนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่ยี่สิบห้านะครับพฤหัสยี่สิบห้านะครับเจ็ดบวกสามบวกหนึ่งนะครับ ได้หนึ่งนะครับได้หนึ่งได้หนึ่ง ถ้ามันจะมาก็ขอให้มานะครับ ได้หนึ่งนะครับ ไปต่อหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะครับแล้วแต่นะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ เจ็ดนะครับหลักพันนะครับบวกหลักหน่วยสองครั้งนะครับเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ด ได้ห้านะครับบวกหนึ่งคงที่ แปดบวกเจ็ดได้ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หกนะครับลาววันที่ยี่สิบห้านะครับ หนึ่งหกนะครับ